คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยววัดเชียงใหม่น่าไป จะมีวัดอะไรกันบ้าง ไปกันเลยครับ วัดแรกที่มาถึงคือวัดปราสาทนะครับ วัดปราสาทเนี่ยตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนาน และเป็นวัดที่มีความสำคัญทางศิลปะและวัฒนธรรมของล้านนาอีกด้วย สถาปัตยกรรมและศิลปกรรมของวัดปราสาทนี้สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของศิลปะล้านนาแบบดั้งเดิมนะครับ โดยหลวงพ่อพระประธานแห่งวัดปราสาทนั้นเนี่ยเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ปางมารวิชัย สีขาวที่มีพระพักตร์อิ่มเอิบน่าเลื่อมใสศรัทธาครับ นับเป็นพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่วัดแห่งนี้มานานหลายสมัย วัดปราสาทเป็นวัดที่มีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์อย่างยาวนานนะครับ และมีคุณค่าทางสถาปัตยกรรม ซึ่งสร้างขึ้นโดยฝีมือเชิงช่างชั้นสูง โดยเฉพาะหลวงพ่อพระประธานที่ประดิษฐานภายในซุ้มปราสาทแบบล้านนาโบราณ ที่หลงเหลืออยู่ไม่กี่แห่งในปัจจุบันแล้วนะครับ องค์หลวงพ่อตั้งอยู่ตอนท้ายของพระวิหาร และเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับวัดนี้มานานหลายสมัย และเชื่อกันว่าองค์พระประธานนี้นะครับมีความเก่าแก่ หากใครได้เข้ามาสักการะขอพรจากองค์พระประธานในซุ้มปราสาทแห่งนี้ จะรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์และมีมนต์ขลังมากๆเลย นอกจากนี้นะครับ วัดปราสาทยังมีซุ้มประตูโค้งที่เชื่อมเข้าสู่องค์ปราสาท โดยมีลักษณะคล้ายกับเจดีย์หรือที่เรียกว่ากู่พระเจ้า ซึ่งพระวิหารหลังนี้เนี่ยมีลักษณะแบบล้านนาดั้งเดิมที่มีโครงสร้างแบบม้าต่างไหม คือลักษณะของหลังคาและไม้คือคานเนี่ยจะลดหลั่นกันขึ้นไปนะครับ เหมือนต่างบนหลังม้าสำหรับบรรทุกสิ่งของนั่นเอง มีบันไดนาคนำขึ้นสู่ตัวอาคาร ด้านหน้าวิหารมีลวดลายปูนปั้นประดับกระจกสีอย่างวิจิตร ภายในพระวิหารมีจิตรกรรมฝาผนังลายคำบนพื้นรักสีแดง เล่าเรื่องพระพุทธประวัติได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวครับ ก็ถ้าหากใครได้มีโอกาสได้เดินทางมาถึงเชียงใหม่เนี่ย วัดปราสาทเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ควรจะแวะมา มาสัมผัสเถอะครับ ความงดงามของศิลปะล้านนาโบราณ สมัยนี้หาดูได้ยากนะครับ เรามาต่อกันที่วัดต่อไปเลยนะครับ นั่นก็คือวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร เป็นวัดสำคัญในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการยกย่องทั้งในด้านศิลปะและประวัติศาสตร์ล้านนา วัดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่สำคัญของนักท่องเที่ยวและผู้มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนา วัดพระสิงห์ได้รับพระกรุณาโปรดให้ยกเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหารนะครับ และกลายเป็นวัดสำคัญของเมืองเชียงใหม่ไปเลย วัดพระสิงห์ได้รับการบูรณะหลายครั้งในยุคต่างๆ โดยเฉพาะในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ทำให้โครงสร้างของวัดเนี่ยยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ และสะท้อนถึงสถาปัตยกรรมล้านนาอย่างชัดเจน โครงสร้างและจุดสำคัญของวัดนะครับ หนึ่งคือวิหารลายคำ วิหารลายคำเนี่ยเป็นอาคารศิลปะล้านนาที่มีความงดงาม และเป็นเอกลักษณ์ภายในเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธสีหิงค์ พระพุทธรูปสำคัญของวัด ลวดลายการแกะสลักบนหน้าบัน และผนังวิหาร สะท้อนถึงความประณีตในศิลปกรรมล้านนา ต่อไปเป็นเจดีย์ใหญ่นะครับ เจดีย์ประธานของวัด เป็นที่ประดิษฐานพระอัฐิพระเจ้าแก้วเชษฐราชนะครับ อีกอันนึงคือหอไตร หอเก็บพระไตรปิฎก สถาปัตยกรรมล้านนาที่งดงาม สถานที่ต่อไปที่ผมจะพาไปคือวัดสวนดอกครับ ที่วัดแห่งนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนได้ดูสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง นั่นก็คือกู่เจ้านายฝ่ายเหนือ หรือสุสานราชตระกูลณเชียงใหม่ครับ ที่นี่เป็นสุสานหลวงที่เจ้าดารารัศมีพระราชชายาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้อัญเชิญรวบรวมพระบรมอัฐิและพระอัฐิของเจ้าหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ของราชวงศ์ทิพจักรที่ครองนครเชียงใหม่มาประดิษฐานรวมกันนะครับ ภายหลังเจ้าดารารัศมีพระราชชายาสิ้นพระชนม์เนี่ยได้มีการอัญเชิญแบ่งพระอัฐิของพระองค์มาประดิษฐานไว้ณกู่เจ้านายฝ่ายเหนือแห่งนี้ด้วย ปัจจุบันกู่เจ้านายฝ่ายเหนือได้ถูกจดทะเบียนให้เป็นโบราณสถานสำคัญภายใต้การกำกับดูแลของกรมศิลปากรนะครับ เที่ยววัดกันจะเหนื่อยแล้วคลิปนี้ผมขอลากันไปด้วยอาหารมื้อเที่ยงที่ร้านวิถีลาบแห่งนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ